เดี๋ยวก่อนนะพี่พงษ์ เดี๋ยวรอมันวิ่งกัน ยูทูบนี่มันจะจ้าหน่อย
เทสใหม่
เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ มาละ อ่ะ เอาอุ้ยเลย <laughs> มีพร็อพ มีพร็อพนะ อ่ะ มีพร็อพ นี่ นี่ อ่ะ มาละ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้บอกว่าบรรยากาศแบบสนุกมากทุกคน ว่าเราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศบ้านสวน โอเค ไมค์มา เสียงมา นี่ค่ะทุกคน นี่ บ้านสวนหลังน้อยหลังนี้นะคะ ทุกคน ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน 33 ตารางวา เนื้อที่เยอะมากแล้วทุกคนนะคะ ใครซื้อหลังนี้ไปเนี่ย มีบ่อปลาให้นะคะ ทุกคน แล้วก็ในบ่อปลาเนี่ยคือมีปลาจริงๆ นะ เออ นี่เห็นไหมคะทุกคน นี่ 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 ให้อาหารปลาโชว์กันไปเลยนะคะ ว่านี่ ใครที่ซื้อไปนะคะ ทุกคนสามารถเลี้ยงปลากินเองได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลี้ยงปลาขายก็ได้ แล้วก็ในบ่อนะทุกคน ตอนนี้คือมีปลาหลายพันธุ์มากนะคะ ทุกคน มีปลาหลายพันธุ์มาก ขนาดความกว้างของบ่อ ปี้พงษ์เจ้า กว้างเต้าใดนี่บ่อนี่ ประมาณกี่เมตร 20 เมตรคูณ
ลึก ลึก
เออ บ่ใจ้ก่ะ กว้างก่ะ กว้างคูณยาวก่ะ ภาคภาษาเมือง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย
ประมาณ 10 คูณ 20
กว้างมันยาว 10 ลึก กว้าง 20 ลึก
กว้าง 20
ประมาณ 10 เมตร
กว้าง 20
นี่สัก 8 เมตรนะ
8 เมตร อ่ะ 20 คูณ 8 นะคะ ทุกคน ขนาดของบ่อปลานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามสายๆ นะคะ ทุกคน วันนี้พาทุกคนมาดูบ้านสวนจ้านะคะ ทุกคน บ้านสวนมีบ่อปลา มีนาข้าวนะคะ ใครที่ชอบแนวนี้นะ ซื้อครบแล้วจบเลย ฉันอยากจะใช้ชีวิตแบบวิถีเกษตรนะคะ เกษตรพอเพียง หรือว่าอยากได้ฟีลแบบบรรยากาศแบบเงียบสงบนะคะ อยู่ในพื้นที่หรืออาณาจักรของตัวเองค่ะ Ning แนะนำแปลงนี้เลย แปลงนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง เพราะอะไรทุกคนเนี่ยค่ะ เนี่ยรอบๆ อาณาบริเวณเห็นไหมคะทุกคนนะคะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเหมือนเป็นอาณาจักรของตัวเองเลย แล้วดีตรงไหนรู้ไหมทุกคนนะคะ โซนเนี้ยคือเงียบสงบนะคะ ทุกคน แล้วมีเพื่อนบ้านนะ อย่างที่บอกนะคะ ทุกคนเนี่ย รอบๆ โครงการนะคะ รอบๆ บ้านหลังนี้เป็นบ้านจัดสรรแทบทั้งนั้นเลยนะ แล้วอยากจะบอกว่าเป็นบ้านของคนมีกะตังด้วยนะทุกคนขา เออ เนี่ยที่อยู่ๆ กันนะคะ ทุกคน คือบ้านของคนมีกะตังนะคะ หน้าที่การงานดีๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะทุกคน นี่ แล้วหลังนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองพะเยาด้วยนะคะ หลังเนี้ยอยู่ห่างจากตัวเมืองพะเยาค่ะ ประมาณแค่ 5 ถึง 6 โลเอง แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากสี่แยกแม่ต๋ำด้วย หลังนี้นะคะ อยู่ห่างจากสี่แยกแม่ต๋ำเนี่ยแค่ประมาณ 3 กิโลค่ะทุกคน สะดวกสบายมากๆ นะคะ แล้วอีกหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าหากว่า รถไฟเขาเสร็จแล้ว รถไฟรางคู่ <coughs> เสร็จแล้วนะทุกคน สถานีรถไฟก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ทุกคนเนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ย ตรงปากซอยนะคะ ตรงปากซอยเนี่ย เดินทางสะดวกมากๆนะจ๊ะ แล้วถ้าใครอยากได้แบบว่าแนวเนี้ยทุกคนวิถีเกษตรนะคะ ทุกคนเกษตรพอเพียงมีบ้านเล็ก ๆ สักหลังหนึ่งนี่มีบ่อปลานะคะ สามารถที่จะเลี้ยงปลาทานเอง แล้วก็มีนาข้าวนะคะ ด้านหลังให้เราสามารถปลูกข้าวกินเองเนี่ยได้เลยนะอ่ะทุกคนขาพาดูพื้นที่รอบๆ เนี่ยเจ้าของนะคะ ทุกคนเขาขุดสระเลี้ยงปลาไว้ใช่ไหมคะ รอบๆบ่อนะคะ แกก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเอาไว้เนี่ย ทุกคนคะนี่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมอะไรทำไมเอาไว้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน แล้วโซนนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะน้ำไม่ท่วมนะจ๊ะทุกคนน้ำไม่ท่วม เดินทางนะคะ ก็สะดวกมากๆ ทุกคนค่ะเดินทางสะดวกมากๆ เวลาจะไปตัวเมืองพะเยาขับรถไปประมาณ 10 นาที เพราะว่าหลังเนี้ย5-6 โล แล้วถ้าใครจะไปตลาดสดขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดพะเยานะคะ เป็นตลาดสดค้าส่งนะ ไปซื้อของกินของใช้ทุกคนจากหลังนี้ไปก็ 3 โล ขับรถแป๊บเดียวนะคะ ทุกคนขับรถแป๊บเดียวแล้วก็โซนเนี้ยทุกคนขาหนิงจะบอกว่าเจริญนะมีทั้งบ้านพักบ้านเช่าคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ เนี่ยออกไปปากซอยตรงเนี้ยค่ะ เส้นเนี้ยนะคะ มีให้ทุกคนได้เลือกกันอ่ะไปเดี๋ยวจะพาดูนะคะ ทุกคนว่าตอนนี้หลังนี้เป็นบ้านสวนยังไง เจ้าของก็ชอบปลูกนะคะ ทุกคนปลูกผลไม้เอาไว้ให้ทุกคนได้ทาน ซื้อไปนะคะ ไม่ต้องปลูกเองเขาปลูกไว้แล้ว แค่รอมันโตจ้ะทุกคนอ่ะมาดูกันนะคะ นี่พาทุกคนดูนะคะ โซนบรรยากาศรอบๆตัวบ้านนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ทุกคนถ้าไม่อยากพลาดนะจ๊ะบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆนะจ๊ะทุกคนบรรยากาศเงียบสงบนี่โรงจอดรถก็ทำไว้ให้แล้วนะ จอดรถได้เลยจ้ะทุกคนไม่ต้องต่อเติมนะคะ เจ้าของเขาต่อเติมเอาไว้ละ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ ข้างหลังโน้นนะคะ บ้านก็ขึ้นอีกประมาณ 2-3 หลังนะคะ ด้านข้างนี้บ้านเขาเสร็จแล้วนะ แล้วฝั่งนี้นะจ๊ะทุกคนก็มีบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินนะคะ ตอนนี้จะว่างแค่แปลงเดียวนะคะ แปลงที่ติดกับบ้านเรานี่แหละนะคะ ส่วนแปลงตรงข้ามนะคะ ทุกคนที่เห็นกำแพงตรงนี้คือคุณหมอเขาซื้อไปแล้วนะ นี่คุณหมอเขาซื้อไปแล้วเขาก็เลยล้อมรั้วเอาไว้นะคะ ไม่ให้เข้านี่ค่ะ ทุกคน คุณหมอนะคะ เอาป้ายมาตั้งไว้ตรงนี้ด้วย นี่ นี่เลยโซนนี้นะจ๊ะทุกคนเนี่ย จากหลังนี้ไปนะคะ ทุกคนปากซอยอยู่ตรงนี้เอง ใกล้ๆนะคะ ไม่ไกลเลยเนี่ย ปากซอยอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ใกล้ๆแล้วร้านอาหารเนี่ยร้านของกินก็อยู่ตรงเนี้ยค่ะ ทุกคนเนี่ยปากซอยตรงเนี้ยนะคะ นิดเดียวเองนะคะ ขับรถจากหลังนี้ออกไปนะอ่ะทุกคนคะมองเห็นไม่ชัดอ่ะมาดูกันบ้านหลังที่เขากำลังจะสร้างนะจ๊ะทุกคน นี่เลยนะคะ บ้านหลังที่เขาจะสร้างอยู่หลังนี้สร้างเสร็จแล้วนะ นี่เตรียมเข้าอยู่ละหลังนี้นะคะ แล้วหลังที่เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูหรือว่าหลังที่เราจะขายกันนะคะ ทุกคนหลังนี้ นี่รั้วรอบขอบชิดเขาล้อมรั้วอะไรทำไมไว้หมดแล้วนะทุกคน แล้วนี่เลยนะคะ บ้านของเขา2 ห้องนอนนะคะ ทุกคน2 ห้องนอน2 ห้องน้ำ เนื้อที่2 ไร่ 1 งาน 33 ตารางวาโฉนดครุฑแดง ทุกคนค่ะ แล้วมาดูผลไม้รากไม้ที่เขาปลูกเอาไว้ให้ นี่นะคะมะม่วงก็มีทานนะคะ คือเจ้าของปลูกไว้เยอะมาก นี่ทุกคนค่ะ ภาษาเหนือเรียกว่า บะนอเน่นะเจ้า ภาษากลางเรียกว่าอะไรนะ น้อยหนา ภาษาเหนือบะนอเน่แต่ภาษากลางฮ้องว่าน้อยนา นี่ทุกคนนี่ผลไม้กินได้ตั้งนั้นเลยนะ นี่ต้นบะโอก็มี ภาษากลางเรียกส้มโอ ภาษากลางเรียกส้มโอ ภาษาเหนือฮ้องว่าต้นบะโอ นี่ ดูคนเหนือรีวิวมันก็จะนิดนึงนะทุกคนเนี่ย และนี่ก็มะม่วงเหมือนกันนะคะมะม่วงเนี่ยน่าจะปลูกไว้หลายพันเลยแหละ แล้วนี่ค่ะทุกคนลำไย ลงไว้ละ บ้านสวนของจริง ซื้อไปรอมันโตอย่างเดียวไม่ต้องปลูกทุกคนค่ะ นี่ ชมพู่ใช่ไหม ต้นอะไร ว้ายไม่ใช่ใบแบบนี้ไม่ใช่ฝรั่งนะทุกคน ชมพู่มะม่วง พี่พงษ์อันนี้ต้นอย่างนี้ สองต้นที่ต่อปลูกไว้เนี่ย มันใจกล้าใบมันใจมันนุนนะ ปลูกไว้เยอะจนลืมนะคะ เจ้าของบอก
เนี่ยแบบนี้
โอ้โห มาทุกคนขามาทางนี้
มองออกกันแล้ว
นี่ทุกคนค่ะ ลิ้นจี่ก็มีนะคะ ทุกคนเงาะก็มีนี่ต้นเงาะต้นเงาะเพราะบ้าน Ning ปลูกอยู่นะคะ ทุกคนนี่ใบเงาะ นี่เห็นไหมฝรั่งก็มีแล้วต้นนี้อะไรเนี่ย ออกดอกแล้วด้วยนะทุกคน บ้านสวนของจริงลิ้นจี่ค่ะ ทุกคนพริกมีให้นะ คือเจ้าของเขาพยายามที่จะปลูกแบบรอบๆรั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนให้แบบว่าเป็นรั้วกินได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่กินพื้นที่ตัวบ้าน เผื่อว่านะคะ ที่ว่างนะคะ เราจะได้ใช้ประโยชน์นะคะ หรือว่าทำประโยชน์อย่างอื่นนะ นี่ทุกคนชมพู่ติดแล้วเห็นไหม โอ้ยดกด้วยนะคะ นี่ชมพู่ติดแล้วดกด้วย ถ้าใครชอบบ้านสวนนะ ทุกคนต้องหลังนี้นี่นี่นี่สีกำลังสวย นี่เลยเห็นไหมเห็นไหม นี่
ชมพู่ติดแล้ว
ชมพู่ติดแล้วสีกำลังสวยเลย ใครชอบบ้านสวนนะ คือแบบว่าปลูกเองกินเองไร้สารพิษทุกคนนี่ฝรั่งก็ติดแล้วเห็นไหม เนี่ย มีผลไม้ให้ทานแทบทุกอย่างเลยนะ ทุกคนนี่มะม่วงก็ติดแล้วเห็นไหม นี่น่าจะเขียวเสวยไหม เนี่ยน่าจะเขียวเสวยนี่ทุกคนมีผลไม้ให้ทานแทบทุกอย่าง อันนี้มะยงชิดทุกคนนี่ มะยงชิดนะคะ ต้นเขาก็แข็งแรงแล้วนะ นี่ประมาณนี้ นี่ฝรั่งนะคะ ทุกคน ต้นใหญ่เลยทีเดียวติดลูกละเห็นไหมซื้อบ้านหลังนี้ไปนะคะ ทุกคนค่ะไม่ต้องซื้อผลไม้กินเองนะ คือปลูกเอาไว้หมดแล้วนะคะมะม่วงลิ้นจี่ลำไยขนุนก็มีนะคะ ทุกคนอะไรอีกอะ เยอะมากเงาะก็มี มะยงชิดก็มี นี่ต้นมะม่วงทุกคนอันนี้พันธุ์อะไรเนี่ยใครรู้มั่ง สีสวยนะเนี่ย นี่ทุกคนต้นมะม่วงนะคะ หลังบ้านนะทุกคนทำทางเดินเอาไว้ละเรียบร้อย แล้วทุกคนค่ะ ปั๊มน้ำแทงน้ำนะติดเอาไว้ละ นี่ อันนี้ค่ะใครที่ชอบกิน เขาฮ้องต้นอย่างเหรอภาษาเหนือฮ้องต้นมอน แต่ภาษากลางเรียกอะไรทุกคนบลูเบอร์รี่ ไม่ใช่ นี่ลูกหม่อน ทุกคนเดี๋ยวเด็ดมาให้ดูสักอันหนึ่ง เนี่ยโอ้โหสายสุขภาพเนี่ย ชอบแน่นอนแนวเนี้ย ทุกคน นี่เห็นไหม นี่ ชอบแน่นอนนะคะ สายสวนเนี่ยอะไรเงี้ยนะคะ สายบ้านสวนสายธรรมชาตินะคะ ชอบแน่นอนแนวนี้ นี่เดี๋ยวพาทุกคนดูรอบๆก่อนสิว่าในบ้านเนี่ยมีอะไรให้กินได้บ้าง นี่ แล้วก็นี่ทุกคนค่ะผักสวนครัวนะคะกระพงกะเพรา นี่บันนอแน่นี่เห็นต้นหนึ่งเนอะทุกคน บันนอแน่นี่เห็นต้น นี่ บันนอแน่เห็นต้นพริกนะคะ ทุกคนพริกก็มีนะอันนี้น่าจะเป็น มะนาว ต้นนี้น่าจะเป็นมะนาวปลูกไว้ละทุกคน อันนี้ภาษาเหนือฮ้องว่าก้อมก่อนี่ แต่ภาษากลางนะคะเขาน่าจะเรียกว่าโหระพาปะ เนี่ยโหระพาภาษาเหนือก้อมก่อ นี่ค่ะทุกคนขิงข่าตะไคร้นะคะ มีให้นี่มีหมดนะคะ ทุกคน ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะชะอม ภาษาเหนือเรียกว่าผักละนะคะ นี่ผักชีใบเลื่อยนะคะ ทุกคนก็มีให้ทานนะครบมากตูนภาษาเหนือเรียกว่าตูนนะคะ เอาไปแกงค่ะทุกคนแกงตูนใส่ปลาอร่อยมาก เผ็ดๆส้มๆหน่อยนะอร่อย นี่ทุกคนนะคะ ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ทุกคนมีหมด อันนี้อะไรอ่ะน่าจะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหไหม
เอาโคตรออกกัน
มะกรูดก็มีนะคะ ทุกคนแต่มะกรูดคือต้นไหนวะ นี่ทุกคนค่ะชะอมนะนี่ผักชีใบเลื่อยมีให้กินนะคะ ครบทุกอย่าง ในบ้านขิงข่าตะไคร้นะจ๊ะทุกคน นี่ต้นมะกรูดต้นนี้ นี่ต้นมะกรูดนะคะ อันนี้คะน้าญี่ปุ่นไหม เนาะอันนี้น่าจะเป็นคะน้าญี่ปุ่นอ่ะ ไปดูกันนะคะ ทุกคนทีนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ นา ที่เราสามารถจะทำได้ ถ้าใครอยากออกแนวแบบปลูกข้าวกินเองอะไรอย่างนี้ไร้สารพิษนะคะ ทุกคน จะปลูกข้าวอะไรก็ได้อ่ะมาดู ก่อนจะพาดูนะคะ ตัวบ้านอะไรทำไมนะพาดูรอบๆบ้านก่อน นี่ทุกคนนะคะรั้วฝั่งโน้นก็ปลูกไว้นะ ต้นกงต้นกล้วยนะคะ ทุกคนนี่กล้วยก็มีให้ ใครชอบแนวนี้นะคะ บรรยากาศบ้านสวนนะ หลังนี้จ้ะ มาดูนะคะ ที่นาจ้ะทุกคนค่ะ ผักเฮียก ผักเฮียก <laughs> คนกลางเขาจะรู้จักไหมอ่ะผักเฮียกนะคะ ที่ไหนคะพะเยาค่ะ คุณนงรักค่ะ สวัสดีคุณนงรักด้วยนะจ๊ะอันนี้พะเยาจ้ะพะเยาซิตี้ บ้านบอกพิกัดก่อนทุกคน หลังนี้อยู่ที่บ้านสันดอนงามตำบลจำปาหวายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ ถ้าใครนะคะมาจากเส้นพหลโยธินนะคะ หรือว่าเส้นสายเอเชียนะ ทุกคนเจอสี่แยกแม่ต๋ำถ้ามาจากทางกรุงเทพนะคะ ก็เลี้ยวขวามา แต่ถ้ามาจากตัวเมืองพะเยาก็เลี้ยวซ้ายที่สี่แยกแม่ต๋ำค่ะ แล้วก็ขับมาอีกสักประมาณ3 กิโลนะคะ เจอป้ายจำปาหวายนะคะตำบลจำปาหวายก็เลี้ยวมาเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ขับต่อมาอีกสักประมาณไม่ไกลค่ะไม่ถึงโลก็จะถึงบ้านตัวนี้หลังนี้ละทุกคนค่ะประตูตรงนี้นะ เจ้าของเขาทำนะคะ สามารถปิดเปิดได้นะ ตัวเนี้ยทำมาใกล้ๆฉันสิปิดเปิดได้นะคะ ทุกคนแล้วนี่ค่ะที่นานะคะ ด้านหลังนะคะอ่ะชี้ที่นาให้ลูกค้านิดนึงอาจจะเปิดประตูไหมที่นานะคะ ใส่กลอนไว้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเปิดให้นี่ทุกคนค่ะทำประตูปิดเปิดเอาไว้ให้นะคะ เพราะอะไรเวลาหน้าฤดูทำนาค่ะ ทุกคน เราจะได้สามารถนะคะ ปิดเปิดให้รถลงไปเอาข้าวได้ด้านหลังนี่โอ้ยร้อน ประตูร้อนนะทุกคนนี่ค่ะ ที่นาที่อยู่ด้านหลังชี้ให้ลูกค้าดูหน่อยเส้นไหนไว้เส้นไหนคะเส้นนี้หรือเส้นนี้นี่ค่ะ ทุกคนที่นานะจ๊ะนี่ดีกว่าพี่พงษ์เจ้า นี่ทุกคนต้องให้เจ้าของเขามาชี้นี่วันนี้เราอยู่กับเจ้าของนะคะ มีคนให้ข้อมูลเราจ้ะทุกคนทุกคนจะได้รู้เลยว่าขายไปไหน ยังไง เส้นไหน เส้นนี้ใช่ไหมคะพี่พงษ์
ไร่ครึ่ง
1 ไร่ครึ่งนะคะนี่เส้นนี้ไร่ครึ่งนะคะ ทุกคนจะไปจดต้นไม้ด้านหลังนะคะ ทุกคนเห็นไหมไอ้ต้นเขียวๆด้านหลังเนี่ย ตามเส้นคันนาเส้นนี้ไปเลยจ้ะทุกคนตามเส้นคันนาเส้นนี้ไปเลยนะคะ ไร่ครึ่งนะคะ ปลูกข้าวกินเองได้เลยค่ะ เส้นนี้ค่ะ ทั้งเส้นเธอเห็นฉันไหมทุกคน PM 2.5 มากไหมครับตอบตรงค่ะ ทุกคนช่วงนี้ก็เยอะหน่อยนะคะ ทุกคนแต่ถ้าสมมุติว่าพ้นเมษาไปแล้วค่ะ พ้นเมษาพฤษภาไปแล้วไม่เยอะละนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่ตอบตามตรงนะคะ ทุกคนจะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนี่จ้ะทุกคนเส้นนี้ เนี่ยที่ถ่ายไว้นะคะ เส้นนี้เลยจ้ะจดต้นไม้ด้านหลังนะคะ ทุกคนนี่ แล้วทุกคนเห็นไหมไอ้ลายๆสีตรงโน้นน่ะ คือสินธานี ใกล้ๆนะคะ เส้นไม่ต่ำ
พุทธศิลป์
พุทธศิลป์เอาคุณอาศิลป์คุณอาศิลป์ แล้วนี่ทุกคนขาดู โซนนี้นะคะ นี่เลย หมู่บ้านจัดสรรทั้งนั้นนะคะ ทุกคนโซนนี้คือเจริญ มากนะคะเจริญแล้ว แล้วที่ดินแถวนี้ราคาก็แตะยากแล้วนะ
นี่ขอประกาศ ครับสินค้าเหรอ
ประกาศอะไรคะ
สินค้าตรง สินค้าตรง
ตลาดอตกใช่ไหมพี่พงษ์
เอาไปก็
อตกนี่ทุกคนค่ะเขาก็เตรียมจะสร้างนะคะ ตลาดอตกละ
ตอนนี้กำลังง่ายหานี้ถ้าผม ไปอยู่ฟังคน แต่ทางเก่านี่เราอยู่ทางหันฟัง ขวาใหญ่ทางซ้าย
ค่ะ
ตั้ง
นี่ทุกคนค่ะถ้าใครบอกว่าซื้อบ้านเตรียมรอนะคะ ความเจริญนะ ซึ่งก็อีกไม่นานนะจ๊ะทุกคนค่ะ ก็มาได้เลยนะจ๊ะที่หลังนี้นะทุกคนดูโซนนี้นะคะ บ้านคนกันเต็มเลย นี่ ไปดูนะคะ ในตัวบ้านกันทุกคน เห็นบรรยากาศนะคะ รอบๆบ้านละนี่ พี่พงษ์แกวางแผนไว้หมดแล้วนะทุกคนจะเข้าจะออกทางไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคนประตูก็ทำไว้ละ เวลารถเกี่ยวรถดูดจะลงนะคะ ทุกคนก็ลงตรงนี้เลย นี่ลงตรงนี้เลย นี่นะคะ ถนนตรงนี้นะคะ ทุกคนมีลูกค้าเคยถาม ตรงนี้รถเข้าได้ไหมตรงนี้รถเข้าได้นะคะทุกคน เนี่ยตรงนี้รถเข้าได้ไม่ต้องกลัวเข้าได้เลย
นี่นะน้องนะ
พี่พงศ์บอกว่าไอ้ถนนนะคะ ที่เราพาทุกคนไปดูเมื่อกี้ค่ะ ที่ตอนนี้มันยังเป็นลูกรังอยู่นะเดี๋ยวเขาก็จะเทเข้ามาจนถึงหน้าบ้านนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเทมาได้จนถึงตรงแปลงว่างตรงนี้ละนะคะ สงสัยงบเขาหมดก่อนนะคะเขาก็เลยไม่เทมาถึงตรงนี้ นี่ค่ะทุกคนค่ะ หลังนี้นะคะ ต่อเติมครัวนอกเอาไว้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนอันนี้คือครัวนอกของเขานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนค่ะ อันนี้โซนครัวนอกนะคะ ครัวนอกบ้านพี่พงษ์ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวทุกคนดูนี่ เปิดโล่งนะคะ สไตล์โมเดิร์นนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เลย ครัวนอกนะคะ นี่ โล่งๆนะคะ โปร่งๆนะจ๊ะทุกคนบรรยากาศดีนะคะ เย็นด้วยนะ ลมเย็นด้วยนี่ สะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคนค่ะน่าใช้งานนะคะ ครัวหนักเอาง่ายตรงนี้คือพี่พงษ์เขาใช้เป็นครัวหนักแหละทุกคนนะคะ ครัวด้านนอกของตัวบ้านนะคะ เวลาจะมีแขกนะคะ ทุกคนปิกนิกปาร์ตี้สังสรรค์ก็ห้องนี้ได้นะคะ ทุกคนนี่เขาต่อเติมอะไรไว้หมดละ สาดให้ลูกค้าเห็นทั่วๆหน่อย เห็นยังนะคะ นี่นะคะ จะได้เป็นข้อมูลนะคะ ในการตัดสินใจนะ เวลาจะซื้อนะคะ ทุกคน แต่ถ้าจะซื้อกันจริง ๆ ก็มาดูตัวจริงของจริงกันก่อน สภาพแวดล้อมบรรยากาศอะไรทำไมนะคะ อยู่ได้ไหมอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ ชอบไหมนะ เพราะว่าบ้านเนี่ยคือเราไม่ได้ซื้อกันวันสองวันนะทุกคนคือมันต้องอยู่กันเป็นปี อันนี้ทุกคนค่ะ บ้านเขาค่อนข้างกว้างนะคะ ห้องรับแขกเขากว้างมากนะคะ นี่เลยค่ะ สไตล์การตกแต่งนะจ๊ะทุกคนพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่พงษ์ให้ความร่วมมือดีมาก นี่ทุกคนค่ะห้องรับแขกกว้างไหม แล้วถ้าเปิดนะคะผ้าม่านออกไปนะ ทุกคนก็จะเห็นบรรยากาศนะคะ feel ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็จะยังมีทุ่งนานะคะ มีอะไรให้ดูนะคะ ทุกคนนี่ ใครชอบบรรยากาศแนวนี้นะ บ้านหลังกว้างๆนะมาที่นี่อ่ะนี่ทุกคนคะแล้วนะคะ ห้องน้ำนะคะสำหรับแขกนะ ทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ ห้องน้ำเขาก็กว้างนะคะ กั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อยอ่ะพาลูกค้าดูห้องน้ำนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวฉันต้องเก็บช็อตอีกนะเนี่ย นี่เลยทุกคนค่ะ เมื่อกี้ลูกค้ามาดูบ้านนะคะ เห็นดิฉันแล้วลูกค้าบอกว่าเออตรงปกอยู่เราไม่โดนหลอกแล้วล่ะเออ นะ อันนี้ จริงๆเราไม่ค่อยตรงปกนะช่วงนี้อืดแพ้อาหาร นี่ค่ะทุกคนห้องน้ำเขาสะอาดสะอ้านนะคะน่าใช้งานนะจ๊ะ ใครอยากดูจุดไหนอะไรยังไงเม้นต์มาได้นะทุกคนจะพาดูส่วนห้องนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นห้องนอนเล็ก แต่ตอนนี้ไม่มีใครนอนก็เลยใช้เป็นห้องเก็บของทุกคน นี่สเกลความกว้างของห้องก็จะประมาณนี้นะคะ มีแอร์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีทีวีให้นะคะสำหรับห้องนอนเล็กนะ นี่อยู่ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ห้องนอนเล็ก ตอนนี้ไม่มีใครใช้ก็เลยเป็นห้องเก็บของ นะอ่ะไปทุกคนค่ะ ไปดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ ไปดูห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้กันจ้ะว่าเป็นยังไง อันนี้นะคะ โซนห้องนอนใหญ่ นี่เลย ห้องนอนใหญ่กว้างมากทุกคนค่ะ ห้องนอนใหญ่กว้างมากนะคะ นี่เลยจ้ะโซนห้องนอนใหญ่นะคะ กว้างๆโล่งๆนะคะ ถ้าเปิดประตูก็เปิดประตูรับลมได้เลยนะคะ เห็นวิวจากหน้าตัวบ้านนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะสำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ ใครเข้ามาไม่ทันนะคะ อยากสอบถามอะไรสอบถามได้นะ ทุกคนค่ะ อยากทราบอะไรนะคะ สอบถามได้วันนี้อินเทอร์เน็ตดีนะคะดิฉันไลฟ์ผ่าน YouTube รอดนะคะ ปกติอินเทอร์เน็ตไม่ดีไม่เห็นอะไรเลย เมื่อวานไปไลฟ์อยู่หลังหนึ่ง นี่จ้าทุกคนถ้ามองจากห้องนอนใหญ่ไปนะคะ จะรับลมได้เลยนะ คะ อยากดูวิวนะคะ ดูวิวจากหน้าบ้านได้เลยนะ แล้วทุกคนค่ะไม่ต้องกลัวใครมาเห็นอะไรทำไมเรานะ บอกแล้วว่าหลังนี้เป็นอาณาจักร หลังนี้เป็นอาณาจักรของเราเองนะคะ ทุกคน ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่เปี่ยวไม่เหงา แล้วใกล้ตัวเมืองพะเยาด้วย เดินทางไปที่ไหนก็สะดวกนี่เนี่ย นี่ทุกคนค่ะ หลังนี้คืออาณาจักรส่วนตัวจริงๆ เห็นไหมคะ ประมาณนี้เลยนะ อ่ะไปดูนะคะ ห้องน้ำเขานิดนึงค่ะ พาลูกค้าดูทั่วๆนะอ่ะ โซนห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่โซนนี้นะคะ ลูกค้า อันนี้ นี่เลยนะคะโซนห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ใครชอบแนวนี้นะ จัดได้เลยนะคะ ทุกคน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ นี่ใครชอบแนวนี้นะคะ บรรยากาศประมาณนี้ feel นี้นะทุกคนจัดไปได้ที่บ้านหลังนี้จ้ะ อ่ะ นี่ ใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สอบถามได้มา เดี๋ยวเราจะมาบอกราคากันแล้วนะจ๊ะปิดประตูด้วยนะ นี่พร้อมเข้าอยู่นะคะ ทุกคนขาขนกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะสำหรับหลังนี้นะคะ อ่ะมานั่งโซนนี้ นี่มานั่งโซนนี้กัน อ่ะสาดตรงไหนสวย นี่มีบ่อปลาและนาข้าว มีบ้านให้อีกหนึ่งหลัง พร้อมผลไม้มากมายรอบบ้านให้ทุกคนได้กินกัน ราคานี้รวมเฟอร์นิเจอร์และค่าใช้จ่ายค่าโอนใช่ไหมครับ คุณธนวัฒน์นะคะสำหรับราคานี้นะคะ รวมเฟอร์ให้นะคะ3.5 ล้านนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะ ก็คือคนละครึ่งนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณธนวัฒน์ชอบนะคะ Ning แนะนำให้มาดูตัวบ้านกันก่อนได้นะคะ ราคานะคะสามารถต่อรองกันได้จากหน้างานนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเอาจริงนะ3.5 ล้านนะคะ เรารวมเฟอร์ให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของค่าโอนตรงนี้มาคุยกันได้นะจ๊ะนอกรอบได้เลยจากคุณธนวัฒน์จ๋า อ่ะราคานี้นะเน็ตนะ3.5 ล้านนะวงเล็บนะ ถ้าคุณธนวัฒน์นะคะ รวมเฟอร์แล้วก็รวมค่าใช้จ่ายในการโอนนะ Ning ขอ ราคานี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณธนวัฒน์นะคะ มาดูบ้านก็นัด Ning ล่วงหน้านะคะ มาคุยกันหน้างานได้นะคะ ของซื้อของขายค่ะทุกคนนะคะ คุยกันได้อยู่แล้วนะจ๊ะ อันนี้ทุกคนค่ะราคานี้นะคะ Ning บอกราคาก่อน Ning จะลงไลน์นะ ทุกคนค่ะ ไม่เอาเฟอร์นิเจอร์เท่าไหร่คุณดวงนภาค่ะ ถ้าไม่เอาเฟอร์นิเจอร์ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ทุกคนค่ะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวมันไม่จบ คือ Ning จะบอกว่า ถ้าใครสนใจนะคะ หลังเนี้ย Ning แนะนำมาดูตัวบ้านก่อน มาดูบรรยากาศ มาดูสภาพแวดล้อมก่อน ถ้าโอเค ทุกคนถูกอกถูกใจนะคะ และอยากได้บ้านหลังนี้นะ เดี๋ยวเรามาคุยราคาแล้วต่อรองกันหน้างานได้เลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของเขาก็ใจดีนะคะ คุยง่ายนะคะ พี่พงษ์แกไม่มีอะไรถ้าทุกคนชอบและอยากได้มาคุยกันหน้างาน แต่อย่างแรกเลยนะคะ มาดูก่อนชอบไหม เนาะมาดูก่อนชอบไหม ถ้าชอบต่อรองกับเจ้าของบ้านได้โดยตรงเลยนะคะ ทุกคนค่ะสองห้องนอนสองห้องน้ำเขาอยากให้ฉันนั่งอ่ะทุกคน แต่คือแบบว่าเธอก็ดูน้ำหนักฉันนิดนึงอะไรอย่างนี้ฉันก็ไม่ได้เคลื่อนไหวสะดวกขนาดนั้น ทุกคนค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน 33 ตารางวาโฉนดครุฑแดงนะจ๊ะทุกคน มีบ่อปลาให้มีนาข้าวให้นะคะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงได้เลยจ้ะ หลังนี้ราคา 3,500,000 บาทนะ แล้วถ้าใครจะมาดูนะคะทุกคน โทรหา Ning ก่อนได้ที่เบอร์ 098 นะจ๊ะ 748 5337 นะคะ แล้วก็เบอร์ 088 260 4059 นะคะ ส่วน ID Line นะคะ 0956909356 จ้ะทุกคนทักมาหา Ning ก่อนได้ แล้วก็ Ning ฝากเพจนิดนึงนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากได้บ้านและที่ดินนะคะ แปลงไหนโซนไหนนะ ฝากกดเข้าไปติดตามนะคะ เพจ Ning อสังหาพะเยาได้เลยจ้ะในเพจนะคะ เราก็จะมีข้อมูลอะไรต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าหาที่ดินหาบ้านโซนไหนก็ทักสอบถามได้ส่วนหลังนี้นะคะ ใครสนใจจะเดินทางมาดูชอบ feel แบบนี้บรรยากาศแบบนี้นะคะ โทรนัดหรือทักไลน์ Ning ล่วงหน้าก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทุกคนมีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีนะคะ เดี๋ยว Ning จะขออนุญาตลงไลน์แล้วนะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะ ที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามแปลงอื่น ๆด้วยนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่างกล้องยังไม่ปิดไลฟ์นะจ๊ะ
ถนนตอนงบผ่านหมดละ รอเขารอคอแล้วเขียนแบบ
ค่ะ
มา